จริงๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนแบบนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่แฟนบ่นว่าอยากกินเมนูนี้ค่ะ เพราะว่าดูคลิปหม้อแม่จูนเยอะจนเกินไป มาเริ่มทำเมนูนี้ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแกงไก่ใส่กะทินะ กิ่งไม่แน่ใจแต่กิ่งเป็นคนไม่ชอบกินแกงกะทิเลยไม่ค่อยได้ทำเมนูที่เป็นกะทิกะทิให้แฟนกินสักเท่าไหร่นะคะเริ่มจากเอาหัวกะทินะคะ ไปผัดกับพริกแกงเผ็ดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นกิ่งก็จะใส่ไก่ลงไปแล้วก็ตามด้วยหางกะทินะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เลือดไก่ลงไปค่ะแฟนบอกมาอีกทีนะคะ เขาบอกว่าใช้ไก่ส่วนไหนก็คืออร่อยทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นแกงนี้เสร็จแล้วก็จะใส่มะเขือลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแล้วก็ตามด้วยใบโหระพาลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกล่องข้าวแฟนวันนี้เดี๋ยวเอาไปให้แฟนดูดีกว่าว่าเขาจะว้าวหรือเปล่าเพราะว่าเขาอยากกินมาก
ไอ้ที่เป็นกำลังเป็นกระแสอยู่ใช่ไหม อะไรนะแม่จูนเหรอ
ใช่อ้วนบอกว่าอยากกิน
ข้าวไม่พอนี่ ดูเลย อื้อหือ นี่แหละ รสชาติที่ต้องการอ่ะ โห อ้วนขอบคุณนะ